กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศ พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้อง อาเนยสบายดีป้าลุงไว้ละ สบายดีป้าลุง ยิ้มหวานให้ป้าลุงเบิ่งหน่อยก็ พอต้อยเฮ็ดแบบใด พอต้อยเฮ็ดแบบใด เฮ็ดดู เอา เห็นติดตาเสือตาเสือ ตาเสือ โอ้ไปย่างไปเบิ่งว่าพออีหละเฮ็ดหยังปะ ย่างไปเบิ่งพอต้อยเฮ็ดหยังอะนะ ปะย่าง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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ พ่อใหญ่ไปเลยเด้อมาเด้อ อันนี้ก็เทียงหน้าเฮาพี่น้องเอ้ย บ่อนนั้น น้องตาลเพิ่นนอนนั่นแหละ ให้นอนบ้านกับบ่นอนอยากนอนนาเป็นอิสระผู้บ่าวน้อย มาไว้ละ
บ่น้อย
เออบ่น้องตาลผู้บ่าวน้อยเนาะ เพิ่นอยากนอนหน้าผู้เดียว
แล้ว
ผู้ไหนมานอนนำก็บ่ให้นอน นอนผู้เดียวเป็นอิสระดี แต่ก็ยังว่าสิซื้อผ้ามาเหียมาใส่อยู่พี่น้องเอ้ย พอได้อันแบบว่าสร้างเพิ่นมาเนาะเขาอ้ายของบ่าวตายมา เพิ่นอยากจะได้แบบว่าเพิ่นบ่อยู่เฮือนน่ะเพิ่นอยากจะได้มานอนนาสบายเป็นอิสระ นอนนาเป็นอิสระ ผู้บ่าวโสดมักนอนแบบอิสระบ่มักอยู่กับ พวกกับพูง พ่อใหญ่จอยห้ามพื้น ซอยพอน้องอาเนยลงเตาพี่น้องเอ้ย
สวัสดี
พอน้องอาเนยลงเตาพี่น้อง โอ้ ห้ามลงเตา พ่อใหญ่จอยซอย
ค่ะนี่
เป็นไง ออกกำลังกาย เรามาอยู่โฮมพี่เลย โอ้สิจูบกอกพอปดให้นะพ่อ หาเนยสูบกอก มาสูบมาสูบป่ะนี่ โอ้เล่นแต่เต็ด สูบได้บ่เนยนะ พ่อใหญ่มาซอยเพิ่นไปน้อย ซอยเยินไม้ให้ งัวกะส้นเห็ดคักเนาะ เพื่อสิก่อเต็มเพื่อสิก่อได้ มันเป็นของคอย โอ้พ่อเนยกำลังงันลงเตาพี่น้องเอ้ยเตากะบากใหญ่ เพิ่นหามลงผู้เดียวก็เพิ่นสิแล้วพ่อใหญ่จอยเลยมาซอยแม่น้องอเนยไปหาหน่อไม้กับแม่ใหญ่จืดแล้วก็สนีป่าเนาะอยู่ป่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยป่าบ้านนั้นแม่น้องแก้มบุ๋มพุ่นแหละ ไปหาหน่อไม้ไหลมาเฮ็ดอัน เฮ็ดทงใส่ไว้กินยามแลงเนาะ พ่อใหญ่ก็เลยมาซอยพ่อเนย ซอยพ่ออาเนยเอาลง มื้ออื่นก็ไปเกี่ยวข้าว อยู่พู้นแหละ บ้านแม่น้องดำ จักมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อเฮาก็ยังบ่ฮู้คัก
ได้
โอ้ บ่ต้องใส่ บ่ได้ก็บ่ใส่ บ่ได้ก็บ่ใส่มัน เอ้า ป้าลุงว่า โอ้ อาเนยนี่ อาเนยใส่เสื้อเป็ดอีก เป็ดกาบกาบ กาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ร้องเพลงให้ป้าลุงเบิ่งเด้อ เพราะในคลองมีหอยปูปลา อาบ อาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ถ้าสั่ง เฮ็ดตาหวานให้ป้าลุงเบิ่งดูล่ะ เด้ โทรศัพท์พ่อนะเด้ พ่อสิหายเด้นะ เอาไว้ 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 ย่านพ่อหาย กำลังซอยก็ลงเตาพี่น้องเอ้ย ลงเตาถ่าน อันนี้คือเผาถ่าน เตาอบ สิเอิ้นว่าเตาอบเนาะนี่เนาะ ถ้าแบบว่าเขาเจ้าเอาไม้กองกองกองเรียนแบบขึ้นแล้วก็เอาอันอิหยังก็ เอาอันจกป่านป่านขึ้นนะ เขาเจ้าสิเอิ้นว่าเตาผี เฮ็ดเตาผีอันนั้น อันนี้นะเตาอบ อันเตาอบ อบถ่าน ไม้ติ้วพี่น้องเอ้ย ก้า ดังไฟก้า ก้าก็คือแบบดังใส่แล้วแบบมันสิเฮืองเลยพี่น้อง แล้วมันก็บ่แตกบ่หยัง มันสิไฟ มันสิเฮือง มันสิแฮงหั้นนะ เขาเอิ้นว่าเป็นถ่านก้า ก้าบ่แม่นเหล็กกล้าเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> คนละแบบกันได้ <laughs> อันมื้อใดก็ลงคลิปช้าเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินลงวัดแหน่ แล้วก็เฮ็ดให้เขาทาพอแหละกิน เพราะว่าเขา ถ้าแม่กับอันแม่น้องอาเนยก็ไปหาหน่อไม้แต่เช้า พวกเลยวนแต่กับครัวก็เลยบ่ได้ลงฮอดคลิป หาก็มาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ลงช้าก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ เป็นจั่งใดพ่อใหญ่จ่อย
ใกล้สิแล้วแล้ว
ใกล้แล้ว ใกล้สิเต็มเตาแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ไม้ติ้วคักแน่ คันไปซื้อเนี่ย โอ้ย สอบน้อยๆ ก็ <coughs> สอบ 50 สอบละ 100 อันนี้คือเตาเพิ่นนี่เจาะข้างเดียว แต่ว่างัวน่ะขวางแฮง มาชนเตาเพิ่น แตกซ้ำข้างนี้นะ ปกติเจาะอยู่ข้างนั้น แตกจ้อย จ้อยแมบ มุงไว้ข้างใน เพราะว่าคันถืกฝนแล้วมันสิ ถืกฝนแฮงหลายมันก็สิเปื่อย แล้วก็สิแตกไว ย่านมันแตกเท่าใดงัวเพิ่นก็มาซนพี่น้องเอ้ย แฮงแตกซ้ำ นากะยังบ่แล้วเด้อพี่น้อง นี่แหละ ยังหาไฮ่ข้าวเจ้ามะลิ ข้าวเจ้างันเนาะ ข้าวงัน งันแฮง
รอบหน้า
พอเป็นข้าวเหมาแล้วนี่นะ โอ้ ประมาณอาทิตย์กว่า 2 อาทิตย์ก็ได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ย ยังหาไฮ่พี่น้อง ก็คือข้าวสวยข้าวเจ้าหั่นแหละเนาะ ข้าวเหนียวแล้วไปแล้ว บ่มีแล้ว รวมเบิดได้ข้าวจักสอบก็พอหน้าท่งนี้
200 ปลาย 240 250 240 ปลาย
240 กว่าสอบพี่น้อง 240 กว่าสอบ แล้วก็ยังอยู่หาไฮ่ก็
กูเห็นจกหนึ่ง
หาไฮ่นี่ก็มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ ได้อยู่ไปจัก 20 สอบนี่เนาะ ได้อยู่ไปจัก 15 สอบซะ ประมาณ
เวลานั่นแหละ
ประมาณ 15 สอบเฮาว่าได้อยู่นี่ข้าวเจ้านี่ พอมีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ งัวเฮาไปทางใดเดี๋ยวนี้ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง เอาน้องอาเนยมื้อนี้ เอาน้องอาเนย ซนๆ ซนคือควายนี่แหละ เป็นเขาเป็นจอกอยู่ <laughs> เว้าแนวใดก็เซยเอาบ่สอ เนย เนย มาหน่อยแม่ มาสบายดีป้าลุง เอาใหม่ เอาใหม่ ลูกป้าลุงบ่เห็นซ้ำ อวยหน้ามาดีๆ เป็นตาซัง สาวหัวแตก กบมีก็โซย
อันเอ้ย
พอสิแล้วได้นี่เนาะ อันนี้เครื่องมือ หาแต่ไม้น้อยแล้วพี่น้อง ไม้ที่แบบเฮ็ดเฮือนบ่ได้นี่แหละเนาะ มาลงเตาก็ได้ ไม้ติ้ว ปลายไม้ที่มันใช้งานบ่ได้ โอ้หาบ่นั่งอันเนยนะเบิ่งแต่เขาเจ้ากินแล้วก็อยากนำ
เพิ่งไปกิน
โอ้เนย พี่น้องก็อันคอกเพื่องพ่อใหญ่จอยก็ยังบ่ได้มุงแต่ว่าเพิ่นก็สิมุงอยู่แต่เพื่องฮอดบ่เต็มซ้ำเนาะ เฮ็ดใหญ่เกิน ได้ครึ่งเดียวหนึ่งเพื่องกะ <laughs>
เต็มห่าง200ประมาณ1,200
โอ้เต็มนั่น คันเกือบ1,200ไปแล้ว พองเพื่องมันโยบลงเรื่อยๆ งัวอยู่ให้หน้าบ่งัวสะพอ หรือว่ายังอยู่ในคอกนะ ยังเนยเนยยิ้มยัง ถ่ายนะกว่ามาพี่ แดดแห้งหลายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสิเมื่อกับหลานสาว มาเฮือนพุ่นแหละ เป็นนาปลาลุงเบิ่งดู เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายดี สบายดีป้าลุงบ๊ายบาย บ๊ายบาย